ต้มยำปลากระพง เผ็ดเผ็ดแซ่บเปรี้ยวจี๊ด วัตถุดิบและส่วนผสมค่ะ
Wow.
ปลากระพงค่ะ หอมแดง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ผักชีฝรั่ง พริกขี้หนู พริกจินดาแดง น้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลา เกลือ มะนาว เห็ดฟางค่ะ มะเขือเทศค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าค่ะ ใส่เกลือเม็ดลงไป ตามด้วยหอมแดง ตะไคร้ ข่าค่ะ ใบมะกรูด ฉีกใบออกจากก้านนะคะ จะได้หอมสดๆค่ะ เมื่อเดือดและหอมดีแล้ว ค่อยๆใส่ปลากระพงลงไป ขั้นตอนนี้ใช้ไฟกลางนะ ใส่มะเขือเทศลงไปตามด้วยเห็ดฟางค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาลทราย น้ำปลาค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เจี๊ยบบอกเลยว่าหอมมากค่ะ ถ้าปลาสุกแล้วดับไฟได้เลยค่ะ จากนั้นบีบมะนาวลงไปตามด้วยพริก ผักชีฝรั่งคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ สีสันน่าทานมากค่ะ ถ้าชอบเผ็ดมากจะเติมพริกเข้าไปอีกก็ได้ค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต้มยำปลากระพง ถ้าชอบคลิปนี้กดถูกใจกันด้วยนะ ต้มยำปลากระพง เผ็ดเผ็ดแซ่บเปรี้ยวจี๊ด วัตถุดิบและส่วนผสมค่ะ
Wow.
ปลากระพงค่ะ หอมแดง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ผักชีฝรั่ง พริกขี้หนู พริกจินดาแดง น้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลา เกลือ มะนาว เห็ดฟางค่ะ มะเขือเทศค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าค่ะ ใส่เกลือเม็ดลงไป ตามด้วยหอมแดง ตะไคร้ ข่าค่ะ ใบมะกรูด ฉีกใบออกจากก้านนะคะ จะได้หอมสดๆค่ะ เมื่อเดือดและหอมดีแล้ว ค่อยๆใส่ปลากระพงลงไป ขั้นตอนนี้ใช้ไฟกลางนะ ใส่มะเขือเทศลงไปตามด้วยเห็ดฟางค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาลทราย น้ำปลาค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เจี๊ยบบอกเลยว่าหอมมากค่ะ ถ้าปลาสุกแล้วดับไฟได้เลยค่ะ จากนั้นบีบมะนาวลงไปตามด้วยพริก ผักชีฝรั่งคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ สีสันน่าทานมากค่ะ ถ้าชอบเผ็ดมากจะเติมพริกเข้าไปอีกก็ได้ค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต้มยำปลากระพง ถ้าชอบคลิปนี้กดถูกใจกันด้วยนะ